สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ U-TURN CITY เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ FiveM เล่นฟรีด้วยแค่เราเข้าไปกรอก whitelist ที่ Discord ใต้คลิปก็เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ และในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้มี Amazon ด้วยนะครับโคตรเท่นะแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะมีพนักงานมาขายของจริง ๆ ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรขายบ้างด้วยนะครับแล้วก็เด็กใหม่เข้ามาครั้งแรกเลยอย่าลืมนะครับ เพราะว่าแจกของเพียบเลยนะ อย่างเช่นกาชาเงินแล้วก็กาชาอะไรต่างๆ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกาชารถหน่อยแล้วกันนะครับนี่เด็นี่ก็จะมีกาชารถเด็กใหม่นะ แบบนี้เลย แจกทุกคนแจกแบบถาวรด้วยนะครับอ่านี่เลยครับผมได้รถเล็กมาหนึ่งคันนะแอดมินก็แจกรถทำงานด้วยนะครับรถทำงานนี้มันจะไม่ถาวรนะมันจะอยู่กับเราเจ็ดวันเท่านั้นนะครับแล้วก็รถคันนี้มันก็จะบรรจุของได้หกสิบโลนั่นเองครับนี่แล้วก็ของอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับลองไปเปิดดูนะมีกาชาเงินมีบัตรศัลยกรรมอะไรต่างๆนะนั่นเองนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโดนชน รถใครครับเนี่ยทำไมเท่จัง ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปติดต่อแอดมินดูนะครับ รถแมวหรือเปล่าวะนั่น รถอะไรวะนั่น อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวจะมีสมัครพนักงานมาขายของ Amazon นะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ราคาของหรืออะไรต่างๆนะครับ จะตามนี้เลยนะ นี่นี่สามสิบบาท สี่สิบบาทนะ พวกขนมอะไรต่างๆนะครับ มีแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็มีขวดน้ำ Slurpee แบบนี้ด้วยนะ นี่อาจจะซื้อไปแล้วก็ติดมือไปนะ ผมว่านะ ต้องรอดูนะครับว่าจะอัปเดตออกมาเป็นไหนนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีปั๊มปตท กับทางเซเว่นนั่นเองครับ นี่เลยนี่มีเซเว่นด้วยนะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อของด้านในได้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะด้านในนี่เลย ซื้อของได้มาดูดิมีอะไรซื้อบ้างเนี่ย กดซื้อเข้าไปครับนี่เลย มีหมูกับไก่ขายด้วยนะครับที่เซเว่นโคตรเท่แล้วก็มีลำโพงด้วยนะลำโพงราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ นี่มาซื้อได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูป้ายนิดนึงแล้วกันนะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะนี่เลยครับนี่ก็จะเป็นทางเข้าปั๊มปตทนะครับ แล้วก็บอกว่ามีเซเว่นกับอเมซอนอยู่ด้านในนะครับ และในเซิร์ฟนี้ก็มีรถ limited ด้วยนะครับ อย่างเช่น อาร์ สามสิบห้า จิ๋วคันนี้นะครับ นี่เลย นี่สำหรับรถพวกนี้นะครับ จะมีแจกเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเทพทูภายในเซิร์ฟนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเติมครบพันสองพันอะไรประมาณนี้นะถึงจะได้ไปนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีรถแมวเหมียวด้วยนะครับนี่เลย และในแต่ละเดือนก็จะเป็นรถที่แจกไม่เหมือนกันด้วยนะครับ นี่เลยเอาขึ้นไม่ได้นะครับ มีคนล็อกอยู่แม้รถเขานะครับ ไม่ใช่รถเรา ก็คือรถพวกนี้จะให้สำหรับคนที่เป็นเทพทูในเซิร์ฟมันเองครับนี่อาจจะต้องเติมเยอะนิดนึงนะครับ และรถก็จะเป็นรถ limited ด้วย และระบบทำงานในเซิร์ฟนี้แจ๋วมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเดินไปถึงแตงโมจะเกิดอะไรขึ้น นี่ มันก็จะเก็บให้เราแบตอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องกด E อีกแล้วครับ บอกลาตัว E ได้เลยนะครับ แงะออกจากคีย์บอร์ดเลยก็ได้นะครับ ผมว่านะว่าไปนั่นนะครับ นี่เลย แล้วก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับ แบบนี้เลย นี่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 โอ้โหดูดิ มันเก็บง่ายแล้วก็เก็บเร็วด้วยนะเซิร์ฟนี้ นี่เลย เราไม่ต้องกด E อะไรเลยนะครับ แค่เดินเข้าไปใกล้ๆกับผลไม้ที่เราอยากจะเก็บเนาะ แล้วในเซิร์ฟนี้นะครับ มีงานเพียบเลยนะครับ ผลไม้แครอทอะไรต่างๆ มีหมดนะครับ อันนี้ไม่ใช่แครอทใช่ไหม <laughs> และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คืออู่ในเซิร์ฟนี้ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้รับสมัครหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมาก็จัดไปเลยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอู่ช่างในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกราฟฟิตี้ก่อนนะ บอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับ นี่เลย ถ้าใครอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในเซิร์ฟนะครับ ก็ลองมาดูได้ นี่ โอ้โห ดูดิ โคตรเท่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเท่กว่าอีก นี่เลย มีคนเอาจักรยานมาแต่งด้วยนะครับ นี่สำหรับด้านในนะครับ ก็จะสวยอลังการแบบนี้เลยนะ นี่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ <laughs> ไอน์สไตน์สิ นี่โจ๊กเกอร์ก็มีนะครับ แล้วก็มี Star Wars ด้วย นี่ โอ้โห โคตรเท่นะครับ และสำหรับใครที่มาแต่งรถตรงนี้ต้องให้ช่างแต่งให้นะครับ นี่เลย อยากได้ไปไหนก็แจ้งช่างได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสมัครงานเป็นช่างก็สามารถติดต่อหัวหน้าช่างได้นะครับ นี่เลย
ดีครับไม่น้องบักก็เปล่า
โอ้โหดูดิ โคตรสวย และตอนนี้เราก็อยู่ในเลเวลในเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เขามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เขามากลายเป็นไก่อยู่ตรงนี้ นี่มาจิกคนนะครับ แล้วก็ตรงนั้นมีคนนั่งเหงาอยู่คนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในนะครับ นี่เลย รถพวกนี้จะแจกให้สำหรับเทพทูในเซิร์ฟนะครับ นี่เลย นี่ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็จัดไป ฝั่งนี้ครับ มาดูอันแรกเลยก็คือตู้ตีบูปินนั่นเองครับ นี่เลย ตู้ตีบูปินนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะมีอาวุธก็จะต้องมาตีบูปินก่อนนะ ก็คือพิมพ์เขียวนั่นเองครับ แล้วก็จะมีเมล็ดสมุนไพรด้วยอยู่ตรงนี้เอาไปปลูกได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ในตัวของเรามันจะมีเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมๆอยู่นะ อ่า ถ้าสมมติว่าเราเปิดมาแล้วเราก็จะได้แร่เริ่มต้นแบบนี้แหละนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft สำหรับโต๊ะ craft ก็จะมีกุญแจเซฟ แหวนแก๊ง แล้วก็จะเป็นผ้าครับ ผ้าตัวนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของการ craft กล่องยานั่นเองครับ นี่เลย อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธ นี่โต๊ะ craft อาวุธก็จะเป็นอาวุธประชิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกวัตถุดิบต่างๆประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากจะได้อาวุธในเซิร์ฟมีแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้นี่อาวุธเพียบเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งออกไปด้านนอกนะครับ ว่าพวกไก่ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูดิ เอามาทำอะไรกันครับเนี่ย ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือจุดวาร์ปตรงนี้ และจุดวาร์ปตรงนี้ก็จะเป็น war zone ในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่เลย ก็จะอยู่ตรงริมหาดที่แหละนะครับ พอเรามาถึงแล้วให้กดตัว E แล้วก็กด Enter หนึ่งทีนะ แล้วก็จะวาร์ปสู่สวงสวรรค์เลยครับ นี่เลย นี่มาอยู่ตรงอากาศนะครับ แบบนี้เลย นี่นี่นี่มีเพื่อนผมรออยู่นะครับ นี่ก็นัดกันไว้เพื่อที่จะมาอัดกันนั่นแหละนะครับ นี่เลย แล้วก็มาตีกับเพื่อนได้เลยตรงนี้ นี่มันจะถืออาวุธออกมา โอ้โห แม่งขี้โกงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขี้โกงว่ะ โทษ โอ้โห อย่างโกงเลยดูดิ และเราก็จะเกิดเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเลเบลนั่นเองครับ ปกตินี่จะเกิดประมาณสักหนึ่งนาทีนี่แหละนะ นี่เลย ไอ้ขี้โกงไอ้เพื่อนผม ไอ้ไอ้ขี้โกงโถ่เอ้ย และถ้าใครจะจกปูนในเซิร์ฟนี้ต้องมีตำรวจ on สามคนภายในเซิร์ฟนะครับ จกปุ๊บตำรวจมาปั๊บนะครับ เซิร์ฟนี้บอกได้เลยว่าทำงานกันดีมากนะ และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นกันอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม